เหินเได้เภาพมาอีกที่ก็มาอยู่ทางบ้านเพิ่มได้พีน้องไอ้บันอยู่เมืองคาลานบันแข่งธุรกิจได้พีน้องได้บันเด้อเนาะมาจากชื่ฝนทอดไปในที่เรียบร่อยพีน้องเลยเนาะกะอ,อยู่ได สองขึ้นพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าหนะนึ่งหนวดก็ดูตามที่ว่างบพี่น้องเลยงบหมดลายเนาะอยู่ตรงนั่นแหละไม่จ <c oughs> กแตอยู่ลายมืออยู่แบบพี่น,ออน้องเลยเนาะแต่มันงบกเพียงพอพี่นอ้อยทาห้องทาสองขึ้นก็ตกไปอยู่หาเชนจีพี่น้องเฮ้ยอาขึ้นละสองเส้นหาเนาะพี่น้องเนาะปฏิวัติเงินะอยู่าตามที่ ทำทีมันอยู่ได้พี่น้องเนะาะแต่อยู่แต่ว่าเขาอยู่ต่อไปก็นั่นว่ามีเงินขับลงม,มาแพี่น้องจะทำหรือไปนัน่ถนนทางเนาะมันก็ต้องมีเงินให้กระบตัวไว้หรือว,ว่าจัวด่กระเป๋าให้แล้ะพี่น้องกะเผื่อว่ารถเป็นหันเป็นหนึ่งหรือว่ารถมุงมั่นอย่างก็ได้เจอพี่น้องนะเพราอการเดินทางนี่มันต้องมีเงินจิบตัวอยู่แล้วนะพี่น,อน้องเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็บออยาก ไม่พอใจเลยดีวะอยาใช่มืดจนว่าพ่อขอนกระเป๋าพี่น้องเนาะมายมันพ่อเดี๋ยวเพื่อไว้ในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะกะอันนี้ไหนก็สร้างคนกับมาพอดีพี่น้องเนาะทางเพินของน้องพรอนคนพี่น้องกุ้มใหม่เอออยู่กองตัวเนาะไปดื่ไปส้มไปถามไปไทยคนเลยมาคนมาเห็ดเมื่อไหรพี่น้อง

Gracias, Gracias. Right. Uh -huh. เี sociedad, ああ็นนอกเข้าแล้วฮะเ้า่เขาสบายดีเด้อด้เด้อยสรางมาุะคนเนี่ยาพี่สองคนว่ะเมาข้างหลังพี่สองคนเี่นะแขนสรางกูอ่น้องย ทางนี้กำลังคุ้มฟางสบาดีได้พอด้อเด้อเด้อมีมันโอเทีมงาน2คนพีมงานทีมงานสคนคืออันทั้งที่ฝูงโอ้ดีไลยจะเป็าบอคือขายเลขวะฮะบอ่คือวะ ขายเลขจับตาเที่ยนะยางขี่รถเวินเวินเพลินสบายมาเจอหนิ แต่ด่อนบ่แม่น3เสานี่เด้นอ๋ยังบ่ทันยังยังยัง3เสาเนาะแม่นเข้ามาเมื่อกี้นี่มาคบมือมือใดนี่มาคบมือใดมือนี่บ่เออตโอ้กินแล้วกินแล้วบ่มื้อนี้ยังๆๆเติมๆๆออใจ้องานเพิ่นสนับสนุนลาย้ๆ ทมาเริ่มงานเมื่อเช้าเนาะนี่หน่อยเลยน้อยๆเติมพลังกันมือบานนี้ได้ตีโครงหมืนมุงนี้มาอ๋อว่านี่เห็ดอันนี้เห็ดอันบางคาพี่น้องเลยบางคาอันวันนี้ก็เริ่มบางคาการ้นตุก้นตกแดงอ๋อกะว่ายันแบบนี้นะทำอะไรเแบนแดงทำไมากับลุงนวด พี่น้องเลยบางบาร์ดีบัตูนกระนังตามข่าวมากสองคนพรพี่น้องเพราะว่าเป็นคำว่ามังข่าวว่าเบิ่งทางก่อนพี่น้องเลยหวงบารีเพิ่นเอารถใหญ่มาแน้ำรถหวงรถหวมื่อวานมาบ่ได้เมื่อวานเลยแม่นเมื่อวานนี่มาบ่ได้เมื่อวานเอาเอาผูกชั้นนั้นเหลือสามเสาเนาะแม่นทีมงานนี่มีแต่สองคนสคนถ้าเวลายุกของหยุกนักหนักยิงอะไรได้ คนบ้านเ,เนี่ยยกนี่ฮะเออเวลาแบบประเภทแบบว่ายกตัวอย่างแบบประเภทมัไม่ง่ายไม่ยังทีได้ง่ายแล้วเนี่ยชุดง่ายแล้วไม่เศร้าเนี่ยง่ายด้วยเนี่ยกับเท้าเพิ่นแล้วมันย่อสวยเพิ่นเป็น,ปนครูปิตาน้า่นย่อสวยเห็นว่ามีทีสองคนทีจะมาเจอทั้งนักแบบเวลาทีมงานบระยู่จากที่จ่ะ เออหาแชาวบ,บ้านอะไร้่อว่าคนหายเลยเฮ้ด so, okay. ูนสองคนสองมือกันออันทันบมีลากัสองคนอะไเนาะเริ่มงานมือแรกเนาะเริ่มกบคิดว่าประมาณจากมือกบอประมาณติช่องินะบหอดเนาะคบใหม่ดิคบใหม่สองทิศบมเแว่าเนาะ ม่ใช่สงถ่เาเพื่อตอนเพื่อยันครบยันครบเกิทำเป็นนี่่เออเกิดครบหนกไ้ดเสาจุกเม็ดน่อนิหมดชีเม็ดชีเม็ดป่ผู้ดีตีมันสูงอีนาะถาว่าตีนต่ำหนีชีเม็ดนน่เฮ้อนน่ต่ำแล้วเนาะกัาเีต่ำฮะไว้ต่ำแล้วฮะต่ำ หมายถึงว like เด็ตัวนมันกระชุงแน่หมายถึงว่าาว่าตีมันต่ำนะบริสเดบริทตีนหมายความว่าบริทตีนนะกระนะแล้วนี่ตีนมันปรมาณเจ็ดชิเ่หกชมันกรบริชอันบรต่นะลงเลยเหมือนมัเม็ดนึ่งเนี่ยเป็นอาชิปเม็ดโลสิบเม็ดเม็ดเม็ดชิปเม็ดชิก็ ปือนั้นเดปือคือมันเด้อลงนี่โอ้คือมันอีกเพิ่มไมตอนนั้นปือไมสิย้วมันเดี๋ยวตัวนี้เอากรเปือแล้วกรเปือแล้วเอาชว่อเพินมันงมันชุไมโคดเฮ็ด้ยามได้เนาะําได้ือเขาปรับตถึงมันลงมาเซา่นบ่ตปบบ่มันนคดบ่แบบ กิมเช็ดนม่แหละอ่าเวลาตอนที่เป็นซอยนี่นรอเออเป็นซอยแนะซอยมันลุกมันกระเทิ้งดัดเติร์โนหน่อยนั่นแหล <c oughs> ะเาดัดเอ,อาก็มันทำหน,นึ่งก็ได้นะเนาะให้มันลอยแทรกมันมันก็นกนกนสาวกะพี่วอร์ได้พี่พนอ้องไหยก็ ขึ้นอเห็นมาเห็ดนะานกไมเห็ดหลังนุ่งหลงนหลาขึ้นเลอันนไ้็อยากจะไปทางซมมุสชกข้งนองคนนอนแลน้วะได้เรอโอ้ขึ้นแล้วผิพริดิดริกหยกขพริเงไหนบ่เอาเอ่ อย่างมันน้วตะกอ้องอ,อย่างมานาันล้วนี่เงียบเออเออเงว่า,<น>าตอนตอนซอนยนะเนเพิ่นมาเพิ่นอัีรับในได้ด้วย้นอกเนาะเพิ่นรับในก็นเลยบุตรีดผมก็่เ <laughs> ห็นี่มัน เป็นตับปื้อๆอยู่อคตอมันก็บกมาแมีมึงเนอะ้องกบมันรองก่อนจะปีนวะจะห่างกันเนอคันวอนั่นกได้เป็นด้วะเดี๋ยวจะไปดูหนักแนละนองมือมือใหม่ ลองบนลองเครื่องล้วเครื่องมันยากยากเยี่จับักเลยอืมจับแต่โดนนะวันนนี่เาสามสามเานี่หะคมาไม่ได้สามเานี่โอ้ไว้ดีเนานี่พี่น้องนะันจับคแต่โดนนะแย่ก็ได้อยากลอกมพี่น้องสามเลยมาไม่โอเค บ่เ่ยาดี๋ยวนคุยนําตัวน่าดีบาหาบัตูนพนขาม้ามหลังพ่น้องอดีเลยยเยจักมือละไรฮะกบสบดยดีทำาดีน้นอพงน้กบไม่นี้นะบอกเออทำม่ายดนี่ยผมอ้กบเออนนี้ได้วันจมือนัล่อๆเดือยูนอเนว่าขึ้นาปุ่งเป็นังไงเได้เฮด

เยอะรมาเนเือนกนีเก้าคุณคุณหกหกคุณเก้าเก้าคุณหกเดียวก้าคนเดียวกันนะมัดบนหัวอนเล้ไม่อทั้งนี้ยังกันนะมุกยังกันนะเขียดออมุกเขียดให้ไปกันนี่ไมกเขียดกูละไม่เียดก็แม่แน่นอนเออแน่นอนตุกขือแล้วมันอยู่บน เขียบพี่น้องเลยมุกใช้ไม้เอาเอาเอามาพี่น้องดื่มไม้เหรอคือต้องเทกับโต้เลยเนาะโอเคนองเพื่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางมาได้กันได้มุกเขียดพี่น้องนี่กันเด้อพี่น้องเด้อะเนาสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีเด้อไปพี่น้องเนอะการมือไหนมื่อคืนบ่อน่ะ

ให้มุกนน่อเนี่ป่ะเขียดน้อยอพี่้องเลยมุกจกังมุกหน่อยจังมุกห<ะ>นยฮกไดสีหามุกยอมเลยมันได้สีหามุกาามาน,นั่งกันก่อนก็ นี่ย่อไหม่สร้างวะนี่ไม่ไม่ไม่สองโตย่อจ้ะอันนี้ยกผ้าขาวใหม่สร้างคนบอกพ่อบอกอคือาอเก่งใช่ไหมโอ้โหแล้วใหม่เจ็ดโตนะคนนั่นเป็นย่อคนย่อมาตอนหับทั้งลูกหนวดหรือว่าทีมงานเนาะช่างมามือมือเท่าปะจะไรเปิ้งว่านนีาเป็นมาเห็ดนี่โอ้ว่านี่เห็ดอันอันนี้เห็ดอัน หลังคาเนาะมากับผู้ได้ดอกมะวานเน,นี่เนาะน้ำถ่วมิีน่องเลย <c oughs> น้ำถั่วมท่วทางมะวานเนาะถามมากับมาผู้ได้มวา,านนาี่นะถ่วขดีได้พี่น่องเลยทางเขาเพื่อนของเอามาอรเนลาพรเพื่นเนี่ยเป๊น,ปนมุกเขียด เป็นมริษัคพักบ่นเหรอเจ้าว่าไปกนันไงโดยไปกับนอ้องไปกับนอ้องไปสองคนเนี่ยโดยไปแต,แต่ประมาณมหกโมงหกโมงหกโมงแรงว่าน,นี่อมาประมาณสามโมงเช้าป๊าด <c oughs> พี่โนโอ้องเลย สามุงเจ้าไม่รู้แตกแตนแต่ว่าเม่เช่านี้กินหมดแล้วยันนางไอ้เพ <c oughs> ราะว่มามาุงเสียยันผมมายันมันเสียเนะาะว่าปะยันมันเนาืมันเนามันากับเสียเดียวนั่นนองเลยเ <c oughs> <c oughs> น,นี่ยแบบในช้างว่าเฮ็ดี้ช้างมาันมาดีใจบะ <c oughs> ดีใจ, <c oughs> ใจตัวเมืออมออม่อตัวเมื่อ <c oughs> เนาะไงเนาะก็ทางสามคนหนึ่มากรุ๊ปใหม่กรุ๊ปต่อเริ่มงานเป็นมือแรกเนาะพี่รองเลยมือแรกมือเป็นมือนีมืออย่างวันวันวันเสาเนาะเป็นเสาพี่น้องเลยเริ่มงานว่าวันเสาร์มือนี้เดยวันนี้คนมาเห็ดมาซื้อวันนี้มาเห็ดหม่องที่ว่ามุ้งหม่องอันกบไม้กบตอกเนาะย่าน ผนตุกผ่าลุ่งแหละมันสีเฮ็ดให้เปียกเราไป่น้วมันเปียกมันจะกบไม่ได้มืนก็เลยมาคุมไว้เผื่อว่าไม่เ้ยดิมุกขียดรอ่อยเอาห้องกินอนเื่อแล้วพมันย่อไม้กินไปแล,มมล้แต่ว่าเขากินไม่โตเขาไม่อคอยกินเรากลับมาแล้เกียดลรวไปแน้วเขาอิ่มแล้วจยากก๊่ฟลองก่อนเหรอเอยราลองกินไหมอ่ะการุ้านต่งนอนเค่อยกินไป่น้ง ตั้นเราอ้มองเ่ยังปั๊บปับหนาดินได้บ่อยะปอ่ันะปับหนาดินไห้ได้บ่น,นี่เลพี่น้องสั่งมาสั่งมาเริ่มเริ่มกบไมบ้ทางนี้ก็เริ่มปับหนาดินไวลร,รอถ่าเลยพี่น้องเลย นี่างนะพี่น้องเลยมองมาดูตกลมยมบักถิ่นแล้วตุ่งยมพี่น้องเลยเสาก็เรือสามสาเนาะมึงโมแล้วพี่น้องเลยสร้างเพป็นกูนั่งโซเลกันเรื่องเรื่องยางพุทังนะเรื่องต่อไม่ต่อต่ออยู่พี่น้องเลยเป็นในไรบ้านสร้างนี่เทศอะไรมัตรแทนตกมันเลยมันนี่เลย สั่งคนที่เรื่องใหม่หรอตัวหลักตัและไมตัวนี้เขาสงอัช้นจะนวดมาชิเา่งเปไรสัองไม่ไมบพพ่อะเมนเออไม่ตัวได้บพพอะเกเม็ดเตองพอเนี้อ่อซองเ่ตรงเลยสรุปแล้วบพพอจกชิ้นออเรนวเยออะไรคั่ออเ อย่างนไม่ไม He so, mm ่พอเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นักหนูจะได้ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นอกจากให้ทั้งลาพรเพลินเนาะอันสบายดีทั้งป้าลุงเนาะโดยวสบายดีเด้เดี๋ยเนาะยเดี๋พื่น้องก็สำหรับคลิปนี้นักหนูจะจะมาอัปเดตนะเนาะเรื่องไม่ไายบนเรื่องสร้างมาเฮ็ดเทือนให้ลาพรเพลินพี่น้องเนาะมาลตกะคือจังหวะ มีปัญหาเรื่องไม่พี่นอ้องเลยอาจชีบพ่อพี่น้องเพราะมันเลยต่อลายไม่จำนวนนี่คือชีบพอ่อเนาะที่ว่าอย่างไดพี่น้องคนนี้คำนวณว่าจะขาดเหลือจกเส้นพี่นอ้องเ้อกกอยอ้าเนาะกจากยินดีกับน้องคนเดอ้อวันเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าได้สร้างกันเดอเ้อมาดำเนินการเป็นอาทีตเรียบร้อยเนาะตำรวจกับมาแต่เช็ปนูนพี่น้องเลยสองคนกระบอกไล่คือเกา่าเนาะแบบมากอะทั่วแหละสายชิ่งมอไซค์พี่น้องเลยเนาะ เราจักบ้านเราอย่แลฮะนอกจากนู <oh ้จะขอจบคลิปคลิปเด้อพี่อนอนนอกจากขอบคุณทุกคนี่เพื่อจอนชี้ัุขจุดมาติดตามนัชมให้กับังใจกับท่องนมดีแห้งนำล้่เลยด้วยวัตถุขู่จุดนทษสังคกตนี้สบายดี